ครับสำหรับการปลูกเมลอนนะครับ ได้เข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับผมซึ่ง ผมก็จะมีการ เสริมปุ๋ยนะครับผมแล้วก็ปรับสูตรปุ๋ยนะครับโดยผมจะใช้ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเกล็ด ยี่ห้อเวสโก้นะครับผมสูตร ยี่สิบ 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 บวก ที อี นะครับผมสูตรนี้ผมก็จะให้เป็น เป็นปุ๋ยสูตรหลักเลยนะครับผม ซึ่งก็จะเสริม ต้นเมลอนของเราให้แข็งแรงนะครับผมสมบูรณ์นะครับ ผมก็จะให้ วันเว้นวันเลยนะครับผมยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ บวก ที อี นะครับผมให้ทางระบบรากนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปุ๋ยเวสโก้เหมือนกันนะครับผมแคลเซียมไนเตรตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับก็คือจะ เสริมลำต้นแล้วก็ใบให้แข็งแรงนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือฟอกกี้นะครับ วัสดุมันดูแข็งแรงน่าใช้ดีนะครับตัวนี้สองลิตรนะครับผม นี่ครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับผม ก็เอาไว้ฉีดพ่นให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ก็ตัวนี้กับตัวนี้ก็ให้ไปทางระบบรากนะครับ ส่วน สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ยผมก็จะให้บ้างนิดหน่อยนะครับผมผสมแล้วก็ลดราด ทางระบบรากเหมือนกันนะครับแต่ตัวเนี้ยผมจะเสริมไปอาให้กับต้นข้าวโพดมากกว่านะครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็จะมีนี่เลยนะครับผม ปุ๋ยหมักนะครับอันนี้เป็น สูตรวิศวะของแม่โจ้นะครับผม นี่นะครับ เนื้อปุ๋ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับ ซึ่งส่วนผสมของเขาก็จะมีพวก ขี้วัว แล้วก็ใบไม้แห้งนะครับผม ทับถมกันเป็นชั้นๆนะครับผมซึ่ง การทำปุ๋ยก็จะเป็นแบบไม่พลิกกลับกองนะครับแล้วก็ลดราดน้ำให้เกิดความชื้นใช่ไหมครับรักษาความชื้นแล้วก็ประมาณสองเดือนนะครับปุ๋ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น พีทมอสนะครับผม ยี่ห้อคาสแมนนะครับซึ่งผมได้ซื้ออ่า แบ่งขายมานะครับผมสามกิโลนะครับ ก็สามสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้ ก็ นี่นะครับผม เนื้อของ วัสดุ เพาะกล้ายี่ห้อคาสแมนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ใช้สำหรับเพาะต้นกล้านะครับ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อธิบายอีกทีนะครับตัวนี้ก็จะให้เป็น สามวันหรือว่า ห้าวันนะครับให้ครั้งหนึ่งตัวนี้ก็จะให้วันเว้นวันส่วนตัวนี้อาจจะให้เจ็ดวันครั้งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะ กรอกปุ๋ยทุกอย่างลงใน ขวดโหลก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการใช้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับปุ๋ยหมัก ก็ให้สามวันหนึ่งครั้งก็ได้ครับผม แล้วก็โปรยไปด้านข้างของโคนต้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันที่แปลงปลูกนะครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูต้นเมลอนที่ทำการรักษาอาการไวรัสได้ประมาณ สี่ วันนะครับผม นี่นะครับ ใบที่เป็นไวรัสหงิกงอใช่ไหมครับผม แล้วก็ใบที่ออกมาใหม่นะครับผม นี่นะครับ ยอดก็ไม่เป็นแล้วนะครับ ซึ่งต้นเราเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้สามารถไปต่อได้นะครับผม นี่นะครับต้นข้างๆที่ที่ใบเป็นไวรัสนะครับผม แล้วก็ยอดใหม่ออกมาเนี่ยไม่เป็นแล้วนะครับ นี่นะครับ ซึ่งองค์ประกอบ เอ่อ ต้นของเราก็ต้องสมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับผม ถึงจะมีสิทธิ์หายจากอาการไวรัสนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้เนี่ย มีอยู่สี่ต้นนะครับผม ซึ่งต้นที่เป็นก็คือต้นแรกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใบหงิกงอ และส่วนยอดที่ออกมาใหม่เนี่ย นี่นะครับ ไม่เป็นเลยนะครับ ครับ มาต่อกันด้วยโซนข้างบ้านนะครับ ซึ่งโซนเนี้ยอาการค่อนข้างจะสาหัสนะครับผม <laughs> นี่นะครับ หงิก หงิกงอใช่ไหมครับ อ่า ส่วนยอดที่ออกมาใหม่เนี่ย นี่นะครับผม ก็ถือว่าโตขึ้นมานิดนึง แล้วก็นี่นะครับ ใบก็เริ่มคลายออกมานะครับผม นี่นะครับ ยอดข้างล่างก็ออกมาใหม่ ซึ่งถือว่าเขาตอบสนองต่ออาการรักษาได้ดีอยู่นะครับผม นี่นะครับ มีโอกาสที่จะยอดใหม่หายนะครับผม นี่นะครับผม ยอดที่ออกมาใหม่ ไอ้ที่หงิกก็ไม่เป็นไรนะครับผม สักระยะผมก็จะตัดทิ้งนะครับ นี่นะครับ แถวนี้นี่โดนทุกต้นเลยนะครับ ส่วนต้นนี้เนี่ยไม่ ไม่เป็นไวรัสนะครับ อันนี้โดนหนอนนะครับผม ใบพรุนแบบเนี้ย ส่วนยอดก็ปกติอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะครับผม ต่อการรักษาอาการไวรัสนะครับ จะห่วงก็แค่แสงแดดโซนนี้ครับ หลังกำแพงจะไม่ค่อยได้แสงแดดนะครับ ต้นเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ต้นก็จะเล็กๆรีบๆเลยนะครับผม นี่ครับ ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แถมยังเป็นไวรัสอีกนะครับผม <laughs> โอ้โห อาการไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับ นี่นะครับ ไวรัส ส่วนต้นที่ นี่นะครับผมได้แสงแดดและไม่เป็นไวรัสนะครับลำต้นก็จะแข็งแรงนะครับใหญ่โคนต้นนะครับใหญ่ ยอดข้างบนก็จะ พุ่งออกไปเรื่อยๆทรงต้นก็จะเป็นพุ่มนะครับผม ใบก็จะออกเนี่ยนะครับรอบๆรอบๆลำต้นนะครับผม นี่นะครับ ใบเขาจะมีการออกซ้ายขวาซ้าย ไปทั่วทุกทิศทางนะครับ ซึ่งแสงแดดเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวไป ทำการให้ปุ๋ยช่วงเช้ากันเลยดีกว่านะครับผม ครับมาเริ่มด้วย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับผมนี่นะครับผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับช้อน แล้วก็ คนให้ละลายกับน้ำนะครับผม ซึ่งเมื่อละลายกับน้ำเสร็จเนี่ยผมก็จะนำมาผสมกับ ตีใหญ่ตัวนี้นะครับผมซึ่งป้องกันแล้วก็รักษาไวรัสใช่ไหมครับอันนี้ตีใหญ่เนี่ยผมผสมน้ำแล้วนะครับผม ซึ่งผมจะนำ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ละลายน้ำเนี่ยมาผสมกับตีใหญ่แล้วก็ ใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นไปทางใบทีเดียวเลยนะครับผมในช่วงเช้านี้นะครับ ครับเมื่อนำตีใหญ่มาผสมกับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับผม ก็จะช่วย ป้องกันไวรัสรักษาไวรัสแล้วก็ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก็จะเสริมให้ ต้นของเราเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผม ข้าวโพดด้วยนะครับผม นี่ครับ ฉีดพ่นทางใบ ครับประมาณนี้นะครับ โซนข้างบ้านก็ฉีดพ่นเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะครับผมไม่รู้ว่าจะจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะอาการค่อนข้างจะหนักนะครับ ไม่สมบูรณ์แล้วแถมยังเป็นไวรัสอีกนะครับผม ครับ ในส่วนของเมลอนนะครับ ผมก็จะให้เป็น ปุ๋ยหมัก นี่นะครับผม หนึ่งกิโลนะครับผม ก็ตัวนี้ก็อาจจะให้ประมาณสัก หนึ่งเดือนหรือว่าสองอาทิตย์หนึ่งครั้งก็ได้ครับผม ก็คือเดือนละสองครั้งนะครับสำหรับปุ๋ยหมักนะครับ ผมก็จะให้ไปทุกต้นนะครับ ต้นละประมาณแค่นี้นะครับผม ห่างจากโคนต้นนะครับ โอเค ผมก็จะเริ่มให้สำหรับต้นเมลอนเลยนะครับผม เพราะตอนนี้เนี่ย ต้นเมลอนของเราอายุน่าจะประมาณสามอาทิตย์แล้วครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ ห่างจากโคนต้นนิดหนึ่ง ให้บริเวณเนี่ยครับ ตรงหัวน้ำหยดเนี่ยครับ บริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ ผมก็จะเน้นไปที่เมลอนก่อนนะครับสำหรับปุ๋ยหมักนะครับ ครับ เมื่อเราปลูกเมลอนไปสักระยะเนี่ย บริเวณดินเขาก็จะมีการยุบตัวนะครับผม ซึ่งผมก็จะนำดินที่ผมหมักไว้เนี่ยมาเติมนะครับผม ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย ผมเติมไปแล้วนะครับนี่นะครับ ดินใหม่ๆนะครับ เราก็ต้องเติมดินด้วยนะครับ เพราะว่า ต้องดูแลระบบ ไม่ให้รากเขาเนี่ยลอยขึ้นมาสูงนะครับ แล้วก็เติมไปบริเวณทั่วๆทั่วๆแปลงปลูกของเรานะครับผม โอเคครับ ต่อไปผมก็จะเติมปุ๋ยหมัก ก็เหมือนเดิมครับผม ต้นละประมาณ นี่นะครับ สองครั้งครับผม หนึ่ง แล้วก็สองไปบริเวณหัวน้ำหยดเนี่ยครับ หนึ่ง แล้วก็สองครับ โอเคครับ ก็จะให้แบบนี้ไปทุกต้นนะครับ ครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นปุ๋ย ยี่สิบ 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 บวก ที อี นะครับผม ผมก็จะให้ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ผสมลงในน้ำ หนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็คนให้ละลายนะครับ ซึ่งช้อนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าอาจจะประมาณสิบกรัมนะครับ ซึ่งผมใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งก็ห้ากรัมนะครับผม ห้ากรัมต่อน้ำประมาณสี่ลิตรหรือห้าลิตรนี่นะครับผม นี่นะครับ จากนั้นก็ เทลงในโบรดน้ำเลยครับ เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ แล้วก็ รดไปบริเวณ ทั่วๆแปลงเมลอนของเราเลยครับ เพื่อไปละลายปุ๋ยแล้วก็ เพื่อเสริมให้ต้นเมลอนของเราเนี่ย โตขึ้นนะครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม หมดแล้วก็ผสมมา รดราดใหม่นะครับผม ไปครับลุยกันต่อกับปุ๋ย ยี่สิบ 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 นะครับผม นี่นะครับ รดไปให้รอบเลย ต้น ลำต้นแล้วก็ใบนี่ก็ ลดราดลงมาได้เลยนะครับนะครับเป็นการล้างใบด้วยนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมสำหรับ การให้ปุ๋ยในช่วงเช้านะครับ ครับในส่วนของช่วง เที่ยงนะครับผมจะให้เป็น แคลเซียมโบรอนนะครับตัวนี้นะครับ ก็หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับผมให้ไปประมาณ สองซีซีนะครับต่อน้ำสองลิตรนะครับ ก็จะฉีดพ่น นี่นะครับบริเวณใบของต้นเมลอนนะครับ ก็เป็นการลองไอตัว ฟอกกี้ตัวใหม่นะครับผม นี่ครับเที่ยงใบก็จะสลด เราก็ทำการ ฉีดพรมน้ำให้เขาหน่อยนะครับผม ใช้ดีอยู่นะครับผมแรงครับผม โอเคเลยครับน่าใช้มาก นี่นะครับข้าวโพด ใช้ดีมากเลยนะครับฟอกกี้ตัวนี้ นี่นะครับ ได้ตัว ฉีดพ่นน้ำให้ทางใบ นี่นะครับผมได้ตัวฉีดน้ำดีขึ้นนะครับผมก็จะทำให้งานของเราเนี่ย ทำงานง่ายแล้วก็เสร็จไวขึ้นนะครับผม ตัวนี้นี่ราคาประมาณ หนึ่งร้อย สามสิบเก้าหรือสี่สิบเก้าบาทนี่แหละครับผมผมจำไม่ได้นะครับผม ใช้ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ปั๊มไปแล้วก็ฉีดพรมได้ สบายมากเลยครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การ ให้น้ำแคลเซียมโบรอนนะครับ ของต้นเมลอนนะครับ ซึ่งเมื่อเราฉีดน้ำหมดแล้วเนี่ยตัวนี้ก็คือตัวดึงไล่ลมนะครับ เห็นไหมครับ ดึง ซึ่ง ปล่อยลมออกนะครับผม แล้วเราก็จะหมุนคลายฝาออกนะครับ ก็โอเคนะครับใช้ดีมากเลยครับ